สบายดีพ่อพ mm ี่น้องบุตรสุขคนเนาะถุงงตัวอนไม่ได้ก็มาพบกับพ่อญาติรับด้วยกันเนาะไม่พ่อญาติรับก็บสิมาเยี่ยมน้องใหม่แม่น้องใหม่หนูเป็นน้องเนาะยินเขาวว่าอันเจ้จอยเพิ่นมาเยี่ยมมายามน้องใหม่เนาะก็เลยสิมาหลินน้ำเพื่อนมาเนี่ยว่าเอฟซีคนไล่ไพี่น้องก็สิมาเยี่ยมมายามเพิ่อนวานนี้ฝากผีพ่น้องไปพบกับเจ้จอยพี่น้องเลยคนอื่นก็ขอฝากคนไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเพื่อนรับชมหน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกับเพิ่นใหม่ก็ขอบใจหลาย เรากลมาส้มบรรยากาศนําพีน่น้องเลยท่านนี้ก็เป็นป่าหนูค้าโอ้อันนี้คืออนม,มังหวบงามๆพีน่น้องเลยกําลังเป็นดอกกําลังใส่ดอกเจริญนี่ก็เป็นหมากเลน่นนี่ดอกกําลังออกงามไปเลยแกงเสียป,ปูเสียปลาที่เซ็ตๆพีน่น้องเลยจากงานก็งามๆพีน่น้องเลยออกสีชมพูอันนี้เอฟซี่นพัก อันเงินมาซื้อให้เนาะตอนนี้ก็ย่างเลาะทงหน้ามาพี่น้องเอ้ยก็มาเยี่ยมมันแม่น้องไม้กับน้องไม้พี่น้องเอ้ยทินงรังก็ได้มามอบข้าวสารเนี่ยพิ่นกับเบี้ยซี่พินก็บในรถทิ้บมอบให้เนาะพี่น้องเนาะมันีก็ับมาเยี่ยมกับเจ๊จอยเพิ่นมาเยี่ยมมันเนี่แม่น้องไม้น่าเบื่านี่ก็มาหอดเจ๊จอยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออ ครับม oh, ันยังก็ดซองใหม่น้องปิ่นเพิ่นสไตล์ชาวปิ่นเปลี่ยนซองใหม่น้องพี่น้องเนาะมาเยี่ยมเยือนน้องใหม่กับแม่นอวมาดีมาลูกม่มากระชับจอยมากระชับจอยพึ่นมาเยี่ยมยามแม่น้องใหม่สะไปดีบริสุทคนเนาะพี่น้องเพิ่งใส่พังคัวเมืองนอกเมืองหน้าซื้อซองเพิ่นกระม้วนหมอนพี่น้องเลยเป็นเป็นชาวปิ่นชาวจอยตั้งห้พี่น้อง เปลี่ยนซองใหม่เลยเนาะจะว่าลุงกัเก่าบจกจอไกต่างยเปลี่ยนได้ได้มื่ก่อนได้มือนเได้มื่ได้ือก่อนบ่ตอนนี้ยังน่งน้ำสมุดซื้อน้ำสมุืเอินเอินสมุเอิ้น้ำสมุทจะก่อนเป็นน้องเลยตอนนี้ไปได้น้องไหมได้กินขนมเมื่อี้อืมออืเรียบร้อยครับเล็ซีมันนั่งกา น้องเปลี่ยนฟนซื้อช่องใหม่เฟันเฟันในช่องเก่าอยู่ว่าเออเฟันก็ได้มามอบความขวัญให้แม่น้องไม้เนาะพี่น้องเนาะมันเนี่ยกลาเป็นจำนวนทองพันบาทเนาะอืมแล้วก็แม่อืมเป็นสะพานบุญใหยื่อไ่เพิ่งทางยูเอสดเนาะพี่น้องเนาะออืืมมขอบใจลายเด้อไก่เด้อที่เป็นสะพานบุญให้เขาให้มีบุญครับบุญสู้พี่น้องเลยอ่โรคไ้ไก่เจี๊ยบโควิดกับข้อย่ามาไก่มาทัดเนาะโรคไก่ในกับข้อย พ่นไปอย่างมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเลยควบเจ็บเดี๋ยวควบไข่อย,ย่างนีเนาะตอนนี่ก็ใครเป็นสะพานบุญหให้พี่น้องเลยแม่พี่น้องนั่นแหละแล้วปิ่นก็รู้สึกดีใจพี่นอ้องที่ได้เป็นสะพานบุญให้ให้เอื้อทางอเมริกาเนาะทางยูเอทเอก็รู้สึกดีใจที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งนะพี่น้องอส่วนเด็กๆในหน่อยทำเอื้อเพิ่นนะแม่นแล้วแรกเพิ่นก็ว่าจะให้ซื้อจักรยานบ้านนี่แล้วปิ่นก็เลยบอกว่า เจ้าจักรยาน่ะมีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้แล้วแหละเอื้อเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่เป็นยังกะเอาเงินส่วนนี้ไปให้เอื้อเพิ่นอเอื้อเพิ่นใช้จ่ายในครอบครัวนะพี่น้องอือก็สิได้ได้หมื่นเติบอยู่เนาะก็สิได้มาบอว่าหลายมื่นแล้ว2คนใช้เนาะก็ใช้ประหยัดประหยัดแน่จังหน่อยแล้วเนาะเมาบอกว่าเราให้ก็สิคุ้มเงเติบเนาะเกุ้งเติบอยู่ดอก2คนกินเนาะพี่น้องเนาะไข่2ปากก็สิบ่ได้กินหลายปานใดเออก็บชามีมัน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็สิกินบ่หลายออ ควบเพิ่งเติบควบเพิ่งเติบถ้ามีผู้ใดอยากซอยอันจะติดต่อเข้ามาได้พี่เนาะซอยเรือซอยเรือแม่น้องไม้เนาะเงิเล็กเน้อยติดต่อมาได้ติดต่อได้พี่น้องเลยผู้ใหญ่ล่าซ่องสาวป่นซ่องสาวจอยก็ได้พี่น้องซ่องสาวจอยก็ได้แบบโค้งกันแบบโค้งฝันนางข้างรถันคือได้เดี๋ยวดิเด่นเดี๋ยวบ่นอนเดี๋นวเนาะไงเดี๋ยวบรรยากาศดีเดี๋ยวบรรยากาศดีเหมืนฝันนางอย่างเง้วมันเย็นดีเหม่อนวอ อ่าเป็ดตะก้อให้เพื่อนพี่น้องบอกคงเป็ดตะก้อพี่น้องเอ้เมื่อนี้ก็นิ่งข่าวว่าเจ๊จอยเพิ่นมาเอาข้าวผักมาให้น้องไม้เลยบ้านัางบ้นานนางอยู่น้นเพิ่นเพื่อนพี่น้องตามข่าวตามข่าวเพลินที่เกิดอยู่บ้านเดียวพันเดียพี่น้องเอ้ยบ้านเดียวกับพี่น้องแต่วะท่าอยู่บ้านตรงใจนะเตอนนี้ตอนยหญบ้านเล่นแล้วก็ เวลาเขาคนลายบัตรอซะบ้านแปะกี้ก็อยู่ซีวิไลเนาะออซีวิไล่พี่น้องราชานุงินาบัดซเื้อไทยกลับมาน้องแต่คือเก่าเก่าพ่นาบัตเกิดมังนอนเนาะเกิดเก่าพอนาเพาบ้านเกิดคนอยู่หันเด้งเล่าบัเกิดยหันแม่นยหันแมน่ลงมาดีใจแล้วว่าเมื่อไหดีใจบ่น้งมาดาุแม่ดีใจ น้องไม้เขาเป็นใหญ่เลยพี่น้องเลยอีกก็จีฮาเปี๋ยวเป็นเช้าเรื่องนี้ทาเงินหาคำในแรกหนึ่งเรื่องแม่เนาะนี่ของควันเกจจอยเป็นมะผากเนาะน้ำนมมาตอนเป็นควันเรืเล็กๆหน่อยเขาเกจจอยเนาะ่นีอันนี้เป็นขันเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นมาขคันเริ่มต้นเป็นมาเยี่ยมมายามรอบหน้าพื้นกระสีได้หลายคนนี้มาให้อยู่เล็กหน่อยเป็นเอาเลยทำนี่แหละพี่น้องเลย นี่ก็ยังคือพาคือบ้นคือหอนที่เกาอเราอห่อนห่อนเมือนเดกะนั่งดิก่อนเป็น้องเว้รวมพรมอากาศมาดีๆเลยนั่งดิจนนั่งคุยกันก่อนเป็น้องเว้่ก็เจจอยเนี่ยนี่เขาเจจอยพนนอันน่ะหนุกมงลูกค้าใหม่นี่แหละบเบืองนะแล้วแล้วแต่ว่าจะควยมาแล้วพนัองกว่าบือคนคลัว่ะไม่ไปในเดือนเรียบร้อยกต่เห็ดปเรื่อยแล้วแม่ไปล้วก็เอาี่นอ ผูกระเบื้อ,องเองี้ยเอาลายตรงไม้เริ่มนึงงม่งอ <c oughs> ่ะ <c oughs> ลายอะลายตม้แล้วตัว <ừ> ทูขม,มือนน้ง <c oughs> เพื่อขมือแม่ฝ <c oughs> ุ่นมันลายบบเาเนาะฝุ่น <c oughs> มันลายแบนะ <c oughs> ยบแบบเืออยู่เขมทางเนาะเป็นคนดูได้พี่น้องเอนนันกรเรียนผูกระเบื้องนะันค้นคขั้นบไดรได้บ้างสี่แม่นเถื่อนเถื่อนเื่องใหม่ใช้ฝุ่นกับพิษปกติอยู่เลยลกกัคุ้มบแหล่งลาเนาะ รถกล็ดปาา<น>ิะจมาจะใช้ผุนน่ัก็มีน้ำยาละข้างในน้ำยาเย็เหน่อยก็เห็นรถุนมาจักถ้าเือก็บมาซีดอกเืนนะ่อะใส,ส่สยยซีอมาใส่ซีสมพูว่าข้า,า,างในซีสมพูข้างนอกข้างในสซีใหม่เน่ข้างในน่ยใส่ซีซีชมพูข้างนอกก็ต้องใส่ซีใหม่สีงามพอไมันสีงาม เดียวงามเน้ีมงหึ่งงามีไรงามเนมงหนึ่งงามเลยงามไอซีเปงามอใส่ซีทางดอกขางในเรใส่ซีชมพูแล็วแต่แล้กแต่ผูสมักี่น่ามใจนะสีไข่ก็ได้ซีไก็ได้ซีวานอมชมพูก็ได้่นาเลยเล็วแต่ผูมาทีไนเคยชิมรบอกให้ชิม ก็ไมบอกกสิมือละพี่น้องเลยงานพ่นตรงห้ำแม่จะพ่นหลักทางพี่น้องงานพ่นหลักทางพี่น้องเลยทามันลื่นเนาะมันลื่นอืมท่ากับพื้นีพี่น้องจังแบบขีปงฮักกับพี่สิจดลองส่มิโนพี่น้องไม่ได้ก็ก็ผากุไลก็แชก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อคิดฝากประกันได้กับพ่อพันธ่าัผู้ชมรัยลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีเป้ดพี่น้อง